บรมจักริน
จังหวัดร้อยเอ็ด มอบบ้านช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม เฉลิมพระเกียรติ อำเภอเมืองร้อยเอ็ด วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีมอบบ้าน ตามโครงการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่นางสาวสุภาวดีชารีวัน บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมู่ที่สอง ตำบลหนองแวง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนางอัชราราชบุรี รักษาการแทนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยนายอำเภอเมืองร้อยเอ็ด คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม เพื่อเป็นการช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้ที่มีฐานะยากจนแต่เป็นคนดีของสังคม ซึ่งนางสาวสุภาวดีชารีวัน เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มีลูกสาวสองคน จำเป็นต้องซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้มีความแข็งแรง ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งใช้งบประมาณจากเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด จำนวน สามล้านหกแสนบาท เพื่อจะซื้อวัสดุในการก่อสร้างบ้านจำนวน สิบแปด หลัง หลังละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ทั้งนี้นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ยังได้มอบเงินส่วนตัวในการต่อเติมก่อสร้างห้องครัวอีก สองหมื่น บาท ซึ่งเป็นการแสดงถึงความสามัคคีและความร่วมมือร่วมใจในการช่วยเหลือสังคมของภาครัฐ เอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไป สุภาพนพเก้า ทีมข่าวประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด รายงาน